กว่า <laughs> เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะร้านไก่ทอดเดชาของพี่เวียเอง
โอ้ขายดีเหรอ
ขายดีเพิ่งจะโดนงัดเข้าไปครับขโมยเข้าร้านถึง2ครั้งนะคุณนะครั้งแรกนี่คือวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นวันที่คุณเวียเองเนี่ยเขาจัดงานฉลองครบรอบร้าน2ปีด้วยไปเจอตัวก็ต้องไปถามซะหน่อยนะฮะว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้างแล้วเรื่องคดีความไปถึงไหนแล้ว และอีกเรื่องหนึ่งเซอร์ไพรส์มากๆคุณ
มีข่าวเมาส์เหรอ
มีข่าวเมาส์เขาบอกว่า มีคนแอบเห็นว่า พี่เวียเนี่ยเตรียมขันหมากไปสู่ขอเบลล่า
จะเตรียมเซอร์ไพรส์ขันหมาก
แบบ ลับๆจะแต่งงานอะไรยังไงนะฮะ
นี่ถ้าเขาเตรียมเซอร์ไพรส์จริงๆก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะ
ผมไม่มีเลยครับ ตอนนี้ผมแอบซุ่มที่จะ เดินทางออกทริปใหญ่ที่จะไปช่วงเดือนธันวาคมนี้ในช่วงหน้าหนาวแล้วก็ เป็นอีกทริปหนึ่งที่ขอช่องไว้หลายเดือนแล้ว ไม่งงครับมันก็เป็นข่าวที่ มีได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับผม
แต่ก็ยังไม่มีเร็วๆนี้หรอกอาจจะ2 ปีหลังบวช
ก็คงอีกสักพักใหญ่ๆครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้นะ
ถามถึงเรื่องร้านหน่อยเพิ่งบอกว่า รอบสอง
ใช่ครับเราก็ให้เรื่องทุกอย่างดำเนินไปตามกฎหมายก็ตำรวจก็ได้รับรู้แล้วนะครับก็กำลังดำเนินการแล้วก็ทางร้านก็มีนโยบายในการติดกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ทำประตูใหม่แล้วก็ซื้อของที่โดนขโมยไปเข้ามาใหม่ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปแล้วกันครับ
เห็นพี่บวยบอกว่ารอบละแสนตอนนี้หมดไป200,000 แล้ว
ครับก็ไม่เป็นไรครับเรายังพอมี รายได้ที่เราขายกันมาเนี่ย พอเป็น ทรัพย์สินในการลงกันเพิ่มได้ครับผมตำรวจที่เราได้แจ้งความไว้เขาก็จะมีความคืบหน้ามาเรื่อยๆเลยได้ตัวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวคงตามนั้นอย่ามีครั้งที่3แล้วกันนะครับโอเคก็แค่นี้ก็พอแล้วล่ะครับ
ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าทำเป็นค่ารีโนเวทร้าน
ขโมยก็คงจะหิวไก่อะไรเงี้ยเอากลับไปทอดไก่
เข้าไปขโมยไก่เหรอทอดขายเองบ้าเหรอ
นี่คอนเสิร์ต Give Me Five ใครที่ชื่นชอบพี่เวียนะคะ25 ตุลาคมนี้วันดีมาก
นายต้องรักเยอะๆนะคุณต้นหอมเนี่ย
ทำไมอ่ะ วันดี เอาโปรโมทอ่ะ เขามีการเฉลยแล้วหลายคนที่จับตาบอกว่า guest ของพี่เวียจะเป็นเบลล่าหรือเปล่า
เป็นใครใช่ปะ
เขาจะมาข้ามค่ายกันยังไงล่ะมันไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้เหรอ
ออกมาแล้วว่าเป็นมินพิชยาโอ้
อ๋อวิก็น่าสนนะ
ตัวใหญ่มาก
กำลังจิ้นกันเลยในละครช่วงหน้าครับ